โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละคร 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 โลกคือละคร
โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป
อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไป จะได้สบาย โลกคือละคร โลกคือละคร ชู้ก็เป็นแค่ชู้ทางใจ ศาลอาญาแห่งไหน คงไม่ให้รับโทษเพิ่ม องค์การความรัก มิได้ตราห้ามแต่งเติม จึงเป็นสิทธิ์แต่เริ่มที่ผมจะแอบรักคุณ
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกคงดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรหรือไทยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปลเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
ใจสองเเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มันหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา
แดดทอย้อนสะท้อนในตา อาบทาบทาผ่านม่านหน้าต่าง สะท้อนเงาพร่างพราวหยดน้ำค้าง รุ่งสางยังเคียงข้างเธอ ตื่นจากฝัน เพียงหันมองไป ชื่นหัวใจเพราะยิ้มของเธอ ไอละมุน อบอุ่นไอรัก เสมอพร่ำเพอ นุ่มนวลเนิ่นนาน เธอคือความงดงามของยามเช้า คือเรื่องราวต่อเติมจากฝัน เธอคือความรักและความผูกพัน คือดอกไม้ เบ่งบานในหัวใจ บนทางเดินที่มีขวากน้ำถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิดฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ สุขกันเถอะเรา โลกคือละคร โลกคือละคร โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้ม กันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยิ้มกันสู้ไปจะได้สบาย โลกคือละคร
นี่คือการแสดงจาก Workpoint นะครับเพลงดังหนังละครเมื่อสักครู่นี้ผมเชื่อว่าคนที่นั่งดูอยู่ทางบ้านคงร้องตามได้แบบไม่ยากเย็นเพราะว่าเป็นการผสมผสานนะระหว่างเพลงสากลเพลงไทยเดิมแล้วก็มีดนตรีแล้วก็ขับร้องโดยนักร้องรุ่นใหม่เนี่ย
ค่ะ ร้องได้ไพเราะมากเลย
โอ้เก่งมากเลยนะครับน้องทันน้องนุน้องแบงค์น้องโบ๊ทน้องหลินนะครับการแสดงนี้จาก Workpoint นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งได้ไหมครับ เอาละลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศรางวัลกันแล้วนะครับโพเดียมรางวัลมารออยู่แล้วนะครับรางวัลแรกสำหรับค่ำคืนนี้ในประเภทการลุ้นรางวัลเนี่ยก็คือรางวัลรายการศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นนะครับโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านโชติกาอัครกิจโสภากุลนะครับเป็นผู้ประกาศรางวัลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ
ขอเรียนเชิญเลยนะคะ
และรางวัลประเภทศิลปวัฒนธรรมดีเด่นไปดูผู้เข้าชิงกันก่อนแล้วกันครับมารอบ final แล้วผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ครับ
รายการกระจกหกด้าน สถานีโทรทัศน์ช่องเจ็ด เอช ดี
สีขาวมันก็บ่สามารถมองเห็นลายได้ก็เลย หาวิธีย้อมตอกด้วยสีธรรมชาตินี่
อย่างสันติสุข
รายการวัฒนธรรมสร้างชาติ สถานีโทรทัศน์ช่องเก้า
ท่านผู้ชมครับ
เอ็มคอท เอชดี
พอดีจังหวะที่ผมมาที่นี่มาถ่ายทำที่จังหวัดภูเก็ตเป็นช่วงวันสำคัญ วันวิสาขบูชานะครับ
รายการไทยศิลป์สถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอส
แล้วก็น้ำเคลือบถึงจุดหลอมละลาย ก็จะเห็นลายข้างในออกมา
รายการชิงช้าสวรรค์ สถานีโทรทัศน์เวิร์คพอยท์ทีวี รายการลักษณะไทยสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี
น คือผ้าผืนเล็กๆ ใช้สำหรับคล้องกับศีรษะโขน เทวรูปเพื่อเป็นเครื่องบูชาครู เครื่องนุ่งห่มถวายครู ดั้งเดิมนั้นผ้ารัตนกำพล
สวัสดีค่ะ รางวัลรายการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เป็นรายการสารคดีที่สร้างสรรค์รายการ เพื่อถ่ายทอดศิลปวัฒนธรรมของไทย มรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ให้อนุชนรุ่นหลัง ได้มีโอกาสได้ศึกษาชื่นชม และสัมผัสสุนทรียศาสตร์ และงานสรรพศิลป์ ที่ทรงคุณค่าและร่วมกันสืบสานอนุรักษ์มรดกทางศิลปะวัฒนธรรมสืบต่อไปค่ะ รางวัลรายการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมดีเด่นได้แก่ รายการลักษณะไทยสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีค่ะ
คือผ้าผืนเล็กๆ ใช้สำหรับคล้องกับศีรษะโขน เทวรูปเพื่อเป็นเครื่องบูชาครู เสมือนเป็นของขวัญแทนเครื่องนุ่งห่มถวายครู หลังช่างปักแต่ละช่างก็มีการประดิษฐ์ดัดแปลง
เหมาะมากเหมาะมากจริงๆโอ้โห
เหมาะมากดูชุดและผ้าไทยแต่ตัดออกมาได้ทันสมัยสวยมากยินดีด้วยนะคะ
ขอแสดงความยินดีเดี๋ยวถ่ายภาพด้วยนะครับถ่ายภาพกับท่านรองปลัดด้วยนะครับอ่าเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะและในโอกาสนี้นะคะต้องขอขอบคุณด้วยค่ะท่านรองปลัดนะคะที่ให้เกียรติประกาศรางวัลค่ะ
โอเคได้แล้วครับ
และรางวัลต่อไปนะคะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
นั่นก็คือรางวัลนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดีเด่นนะคะซึ่งรางวัลนี้ค่ะก็เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันนะคะของคณะกรรมการจัดงานโทรทัศน์ทองคำและกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ
โอกาสนี้ครับเรียนเชิญดรธนกรศรีสุขใสนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เป็นผู้ประกาศรางวัลนะครับนี่เป็นความร่วมมือกันแน่นอนครับเราต้องการสื่อที่มีคุณภาพที่มีความปลอดภัยสู่สังคมเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันต้องมีคุณภาพแล้วก็ทำให้ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ นะครับ
ค่ะ
เรียนเชิญครับดรธนกรครับ
สวัสดีครับ นวัตกรรมสื่อคือสื่อ ที่เกิดจากการสร้างสรรค์ขึ้นใหม่ หรือต่อยอดจากสิ่งเดิมซึ่งมีคุณค่า มีความคิดสร้างสรรค์ เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ ทั้งด้านศีลธรรม จริยธรรม และไม่มีลักษณะเป็น ของเป็นสื่อที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ รางวัลนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ดีเด่น ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ ละครเรื่อง จากเจ้าพระยาสู่อิระวดีสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ครับ
ยินดีครับยินดีครับ ขอบคุณกองทุนด้วยนะครับที่ให้การสนับสนุนการสร้างสรรค์สื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้กับสังคมไทยเรามาโดยตลอดนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ทำงานเบื้องหน้าเบื้องหลังเองก็ภูมิใจในรางวัลที่ได้รับทุกรางวัลนะครับนี่ฮะมากันทั้งทีมแบบนี้เรามีความสุขไปพร้อมกับทีมงานเลยนะครับ
ค่ะ
นับรอยยิ้มแล้วประมาณสิบแปดรอยยิ้มนะครับ
นะคะ
<laughs> ยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะคะ หวังว่ารางวัลนี้ก็จะเป็นกำลังใจให้สร้างสรรค์ผลงานดีๆให้สู่สังคมไทยต่อไปค่ะ
ขอบคุณดรธนกรด้วยนะครับผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะครับที่ได้มีรางวัลดีๆแบบนี้ให้กับสังคมแล้วก็คนทำโทรทัศน์ ให้ภูมิภาคภูมิใจนะครับขอบคุณครับเชิญเลยครับอ่า
และต้องขอเรียนเชิญดรธนกรอยู่บนเวทีก่อนนะคะเพื่อประกาศรางวัลต่อไปค่ะ
รางวัลต่อไปคือรางวัลอะไรครับคุณแหวนครับ
โอ้สำหรับรางวัลต่อไปก็มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะเพราะว่าเป็นรางวัลเกี่ยวกับเยาวชนค่ะนั่นก็คือรางวัลรายการส่งเสริมเยาวชนดีเด่นซึ่งมีชื่อผู้เข้าชิงดังต่อไปนี้ค่ะ
รายการท้าให้อ่านสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
พร้อมแล้วที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโขน ตัวละครโขนถือเป็นองค์ประกอบสำคัญในการแสดงโขนครับ ซึ่งในปัจจุบันมีการแสดงโขนเพียงเรื่องเดียวเท่านั้น
รายการซุปเปอร์เทนอัจฉริยะพันจิ๋วสถานีโทรทัศน์ Workpoint ที วี นิ้วพันนิ้วเหมือนกัน รายการรถโรงเรียนสถานีโทรทัศน์ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
เกมแล้วยังมีความพิเศษเพิ่มเติมอีกเพราะในซีรีส์แก๊งนี้เนี่ยเขาชอบวางแผน
รายการเก่งจริงชิงค่าเทอมสถานีโทรทัศน์ช่องวัน สามสิบเอ็ด
จากนั้นแปดลบเจ็ดค่ะเท่ากับหนึ่ง หนึ่งกำลังห้าเท่ากับหนึ่งค่ะสาม คูณหนึ่งเท่ากับสามค่ะ
รายการวินวินวอลไทยแลนด์โอท็อปจูเนียร์สถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี
มีหัวใจคนละห้าสิบดวงนักธุรกิจรุ่นเยาว์ทีมไหนสามารถคว้าหัวใจจากคณะกรรมการได้มากที่สุดสิบทีมแรกจะมีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะ
ขอเชิญดรธนกรประกาศรางวัลได้เลยค่ะ
รางวัลส่งเสริมเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า เป็นรายการมุ่งส่งเสริมให้เยาวชนใช้ความรู้ในห้องเรียน ผนวกกับภูมิปัญญาและวัสดุท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้ และสร้างประโยชน์ให้กับสังคม กระตุ้นให้เยาวชนกล้าคิดกล้าทำ เปิดโอกาสการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพตนเอง รางวัลส่งเสริมเยาวชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้แก่ รายการ Win Win War Thailand โอ ท็อป Junior ขอแสดงความยินดีด้วยครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านโดยคณะกรรมการมีหัวใจคนละห้าสิบดวงนักธุรกิจรุ่นเยาว์ทีมไหนสามารถคว้าหัวใจจากคณะกรรมการได้มากที่สุดสิบทีมแรกจะมีโอกาสเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเพื่อชิงทุนการศึกษา สองแสน บาทและได้ไปทริปเรียนรู้ด้านนวัตกรรม
เอาหัวใจจากพวกเราไปเลยครับ <laughs> แม่นะวินวินวอลโอท็อปจูเนียร์นะครับเด็กๆได้มีพื้นที่ในการสร้างสรรค์งานนวัตกรรมกับงานโอท็อปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คว้ารางวัลกันไปนะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับเอาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะครับบนเวทีครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับวินวินวอลโอท็อปจูเนียร์ จากอมรินทร์ทีวีนะครับ ขอบคุณดรธนกรด้วยนะครับ
ขอบคุณคุณนะคะ
เอาล่ะมาถึงรางวัลต่อไปครับเป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับความฉับไวแต่แน่นอนครับณปัจจุบันเวลาที่เราได้รับข่าวสารข้อมูลต่างๆมาเยอะแยะมากมายคุณแหม่มได้รับเยอะไหม
ตลอดเวลา
เนาะมันเข้ามาปุ๊บเรารู้ไหมว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อเท็จหรือข้อจริงยังไง
fake news ไปก็เยอะนะ
เยอะมาก
ต้องมีแบบว่าโอ้โหต้องต้องมีการสแกนการกรอง
บางทีเราก็ต้องไปไปทำการสืบค้นข้อมูลนะว่ามีที่มาที่ไปแต่ว่าแน่นอนครับคนที่ทำหน้าที่ตรงนี้ในการคัดกรองข้อมูลข่าวสารให้กลายมาเป็นเรื่องจริงที่จะนำเสนอเท่านั้นคืองานด้านการข่าวครับงานด้านการข่าวสถานีต่างๆเองก็พัฒนาด้านการข่าวมาโดยตลอดนะครับดังนั้นรางวัลนี้ก็เลยเป็นรางวัลรายการข่าวดีเด่นนะครับซึ่งปีนี้มีผู้เข้าชิงดังนี้ครับ
รายการข่าวข้ามมิติใหม่ทั่วไทยสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
ที่จังหวัดเลยพบเอี่ยวกลุ่มคนมีสีชุมชนริมตลิ่งทุ่งรับน้ำหวั่นผลกระทบระยะยาวภาคเหนืออีสานตอนบนยังไม่พ้นวิกฤตน้ำท่วม
รายการ ที เอ็น เอ็น ข่าวค่ำสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สิบหก
มาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือหลังยิงทดสอบขีปนาวุธอย่าง
โควิดเพิ่มเฉลี่ยวันละ ห้าร้อยหกสิบห้า คนส่วนที่จีนพบผู้เสียชีวิตจากโควิดรายแรกในรอบ หก เดือน
รายการฐานทอล์กสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวี
จะอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าเป็นอัตราดอกเบี้ยที่สูงที่สุดในรอบ สิบสี่ ปี
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด
รายการ เอ็น บี ที ข่าวค่ำสถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่ เอ็น บี ที News ภาคค่ำนะครับ
จริงมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งแรกแล้วแล้วก็เจอของจริงมาตลอด
ว่าเรายังไม่เห็นจุดสิ้นสุดของสงครามนี่คือการประเมินมีทหารยูเครนเสียชีวิตประมาณ
รายการรอบโลกเดลี่สถานีโทรทัศน์พีพีทีวีเอชดี
เก้าพัน นาย แต่หลายฝ่ายคาดว่าตัวเลขจะสูงมากกว่านี้การสู้รบในเรื่องของการใช้อาวุธเท่านั้น แต่ว่ามีการใช้มาตรการทางเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ครับนั่นคือผู้เข้าชิงทั้ง ห้า รายการข่าวนะครับ รายการข่าวดีเด่นประจำปีนี้เป็นรายการข่าวที่มากด้วยคุณภาพ มีความเป็นกลางและทำให้สังคมมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ได้แก่ ก็เป็นเพื่อนๆกันในวงการข่าวด้วยกันนะครับ ที เอ็น เอ็น ข่าวค่ำสถานีโทรทัศน์ ที เอ็น เอ็น สิบหก นะครับ
กลุ่ม จี เจ็ด เรียกร้องสหประชาชาติยกระดับมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือหลังยิงทดสอบขีปนาวุธอย่างต่อเนื่อง
ไทยพบผู้ป่วยโควิดเพิ่มเฉลี่ยวันละ ห้าร้อยหกสิบห้า คน ส่วนที่จีนพบผู้เสียชีวิตจากโควิดรายแรกในรอบ หก เดือน
เรียนเชิญเลยนะครับแหมผู้บริหารมาพร้อมกับผู้ประกาศข่าวทั้งชุดเลยนะฮะยินดีด้วยครับ ช่องข่าวคุณภาพนะครับ เรียนเชิญนะครับรางวัลเกียรติยศนะครับนี่ครับรายการข่าวดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ดีใจด้วยนะครับ
รายการข่าวคุณภาพของไทยนะคะ ให้ข้อมูลข่าวสารที่ฉับไวและเที่ยงตรงด้วยนะคะ
เพื่อนผมเพื่อนผม
โอ้
<laughs> คุณป๊อปเฉงนะครับ
นี่ ค่ะต้องขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งนะคะและต้องขอแสดงความยินดีกับทุกๆรางวัลเลยค่ะเอาละค่ะมาต่อกันที่รางวัลต่อไปนะคะโอ้โหรางวัลนี้เนี่ยคอกีฬาต้องมาร่วมลุ้นกันเลยนะว่ารายการกีฬาที่คุณชื่นชอบเนี่ยจะได้เข้าชิงหรือเปล่าค่ะ
อืมอืม รายการกีฬาดีเด่นใช่ไหมคุณแหวนเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อ่ะผู้เข้าชิงมีดังต่อไปนี้ครับ
รายการมวยไทยเจ็ดสี สถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด เอช ดี
เร็วมากหมัด เนี่ยครับ ซ้ายหน้าตวัดขึ้นเร็วมาก ใช้ศอกดีครับแต่วันนี้โอ้โห ลูกฮุกซ้ายครับ
รายการสปอร์ตโฟกัส สถานีโทรทัศน์ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี
ภูริศ ภิรมย์ภักดีในฐานะที่ปรึกษาของสมาคมได้มาสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง เหรียญทองได้มาจากประเภทบุคคล
รายการไทย พี บี เอส Girls Volleyball Super Series สองพันยี่สิบสอง สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส
ทางฝั่งสุโขทัยหมายเลขหนึ่งนะคะ เด็กหญิง มนชยาค่ะอิทธิ
รายการหัวใจนักสู้สถานีโทรทัศน์ True for You
ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง น้องฟาใช้เวลาเกือบสองปี
จะแพ้ให้มันรู้ไป
รายการเส้นทางกีฬา สถานีโทรทัศน์ เอ็น บี ที
ถ้าถามความยากวีลแชร์บาสกับ ไอซ์ฮอกกี้น้ำแข็ง ผมว่าไอซ์ฮอกกี้น้ำแข็งยากกว่า
เอาละครับนั่นคือ ห้า รายการกีฬานะครับที่เข้าชิงในรอบสุดท้ายนะครับแต่มีหนึ่งเดียวเท่านั้นครับอันนี้ขออนุญาตประกาศได้ไหมเป็นผู้ชายที่ติดตามกีฬามาโดยตลอดแต่ว่าเป็นกีฬาที่บอกปีนี้เนี่ยมาแรงจริงๆมาแรงแซงทางโค้งและที่สำคัญคนไทยเชียร์กันทั้งแผ่นดินนะฮะ
ได้เลย อืม โอ้โห
รายการนี้คือ Thai พี บี เอส Girl Volleyball Super Series สองพันยี่สิบสอง ครับ จากไทย พี บี เอสนะครับ
แล้วก็ อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับก็
ของ
นะครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับก็
ของ ทางฝั่งสุโขทัยหมายเลขหนึ่งนะคะ เด็กหญิง มนชยาค่ะอิทธินะคะ
ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรค่ะ
เนี่ยครับรัชนีกรเสี่ยงย่องนะครับ
อือหือ
ดูกันทั้งแผ่นดินจริงๆนะคะ
เนาะเนาะเนาะ
แม่ดิฉันดูตลอดเลย
<laughs>
ดิฉันก็ดูด้วย
ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วครับพัฒนาวงการกีฬาไทยกับกีฬาที่คนไทยเชียร์กันทั้งประเทศจริงๆฮะ
ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับรายการ Thai พี บี เอส Girls Volleyball Super Series สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แหมพี่บ๊อบคะเริ่มตื่นเต้นแล้วมะ
สนุกเลย
นี่ เรายังมาไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ
จะไปต่อเลยหรือเปล่าฮะ
เดี๋ยวเบรกก่อน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวจะตื่นเต้นจนเกินไปนะคะ
ครับผม
ช่วงหน้านะคะ เรายังมีอีกหลากหลายรางวัลให้เราได้ลุ้นกัน แต่ว่าพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงหน้าอีกสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย เกรเตอร์ฟาร์มา ธารารมย์ บริษัท โอ ซี ซี จำกัด มหาชน